บทที่ห้า มหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา สักเกสุวิหะระติกปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตาภิกขุสังเฆนะ สัทธิทังปัจจะมัตเตหิภิกขุสัตเตหิสัพเพเหวะอะระหันเตหิ ทะสหิจะโลกธาตุหิเทวตา เยภุย เยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัจจะ อะถะโข จตุนนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังอะเอตทะโห เอตทะโหสะ อะยังโขภควาสักเกสุวิหะระติ กปิลวัตถุสมิงมหาวเนม หตาภิกขุสัง เฆนะสัทธิงปัจ ปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอะระหันเตหิ ทะสหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยภุยเยนะสันนิปตตาโหนติภควันตังทัสสนายะ ภิกขุสัง ฆัญจะยันนูนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะ อุปสังกมิตวาภควาโตภควโตสันติเกปัญเจกคาถาเภยเส ภาเสยามาติ อะถะโขตาเทวตาเสยะ ถาปินามะภลวาปุริโสสัมมิสัมมินชิตัง วาพาหังปะสะ เลยะ ปะสาลิตัง วาพาหังสัมมิเชยะ เอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตลาหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอะทะโขตาเทวตาภควันตังอภิ อภิวาเทตวาอากมันตังอัตถังสุ เอกมันตังทิตาโขเอกเทวตาภควันโตสันติเก อิมังคาถังอภาสิ มหาสมโยปวะ ปวะนัสสมิง เทวกายาสมาคตาอาคะตัมหะอิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอปะราชิตะสังคันติอะทะโขอปะลาเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถัง อภาสิ ตัตตะละภิกขโวสมาทะหังสุจิตตังอัต ตะโนอุชุกะมะกังสุ สาระถีวะเนตานิขเหตวา อินทริยานิ รักขันติ ปัณฑิตาติ อะถะโข อะปะรา เทวะตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อะภาสิ เฉตวา ขีลัง เฉตวา ปะลีฆัง อินทะขีลัง โอหันโอหัจจะมะ เนชาเตระเตจะรันติสุทธาวิมลาจักขุมทาสุทันตาสูสุสูนาคาติ อัตโขอปลาเทวตาภควันภควะโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคะตาเส นะเตคมิสสันติอปายะภูมิงปาหายะมานุสังเทหัง เทวกายังปริปูเรสสันติติ อะทะโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภุเยนะ ภิกขเว ทะ ทะสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาหิโหตุ ตะตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆัจจะ เยปิเตภิกขเวอะเหสุงอตีตมัฏฐานังอะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานัง เอตปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอะเหสุง เสยยะถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสสันติอนาคตมัฏฐานังอะระหันโต สัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควาภควันตานังเอตปะละมะเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสสันติ เสยยะถาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิกิตตยิสสามิภิกขเว เทวกานายังเทวกายานังนามานิ เทสิสสามิภิกขเว เทวกายานังนามะ นามานิตังสุนาถะ สาธุกัง มนสิกะโรธะอภิสามีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควะโตปัจจัสโสสุงอภควาเอตทะโวจะ สิโลกะมนุกัสสามิยัตถะภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพะลังปะหิตตาสมาหิตาปุถูสีหาวสันลีนา โลมา โลมะหังสาภิสัมพุโน โอทาตมนะสาพุสุทธา วิวิปปัสสนะมนาวิลา ภิญโญปัปปัญจะสเตจัตตวาวะเนกาปิละวัฏฐเวตะโตอามันตะยิสัทธาสาวเกสาสเนละเต เทวกายาอภิกันตาเตวิ เตวิชานัถ เตวิชาเตวิชานะถะภิกขโวเตจะอาอาตปะ มะกะลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังเตสัมปาตุ ละละหุญาณังอมนุสสานะทัสสนังอัปเปเกสตะมัทธขุงสหัสสังอัฏฐสัตตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานะมัทธสุง อัปเปเกนันตะมัทธขุงทิสาสัพพาปุตาอะหุงตัญจะสัพพังอภิญญาจะ วะวัคขิตวานะจักขุมาตะโตอามันตะยิสัทธา สาวเกสาสเนละเตเทวกายาอภิกันตาเตวิ วิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตตะยิสสามิคิลาหิ อนุปุพพโส สัตตะสหัสสาวะยักขาภุมมากาปิลัตกาปิละ วัฏฐวา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวะนัง ชะสหัสสาเหมวตายักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวะนัง สาตาคิลาติสหัสสายักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวะนัง อิจเจเตโสรสะสหัสสายักขานานัตตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวะนัง เวสสามิตาปัญจสตายักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูสมิติงวะนัง กุมภีโร ราชะคะหิโก เวปุลลัสสะ นิเวสนัง ภิญโญนัง สะตะสะหัสสัง ยักขานัง ปะริ ปะยิรุปาสะติ กุมภีโร ราชะคะหิโต ราชะคะหิโก โสปาคะ สะมิติง วะนัง ปุริมัญจะ ทิสัง ราชา ธะตะรัฏโฐ ปะสาสะติ คันธัพพานัง อาธิปะติ มหาราชา ยะสัสสิโส ปุตตาปิ ตัสสะ ภะวะ ภะหะโว อินทะนามามะทัพพะลา อินทิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง ทักขิณัญจะ ทิสัง ราชา วิรุ วิรุฬโห ตัปปะ ตัปปะสาสติ กุมภัณฑานัง อธิปติ มหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิ ตัสสะ ภะหะโว อินทะนามามะหัพพะลา อินทิมันโต ชุติมันโต วัญชะมันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง ปัจฉิมัญจะ ทิสัง ราชา วิรูปักโข ปะสาสติ นาคานัง อธิปติ มหาราชายะสัสสิโส ปุตตาติ ตัสสะ ภะหะโว อันทะนามามะหัพพะลา อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง อุตตะรัญจะ ทิสัง ราชา กุเวโร ตัปปะสาสติ ยักขานัง อธิปติ มหาราชายะสัสสิโส ปุตตาติ ตัสสะ ภะหะโว อิทะนามามะ มะหัพพะลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมะ โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง ปุริมะทิสัง ธะตะรัฏโฐ ทักขิเณ วิรุฬหะโก ปัจฉิเมนะ วิรูปักโข กุเวโร อุตตะรังทิสัง จัตตาโร เต มหาราชา สะมันตา จะตุโร ทิสา ทันทัน ทัฏฐัลละมานา อัฏฐังสุ วะเน กาปิละวัฏฐเว เตสัง มายาวิโน ทาสา อาคูวัญจะนิกาสถา มายากุ กุเดนทุ เวเดนทุ วิ กุเตนทุ เวเตนทุ วิตุตวิตุโหสหะ จันทโนกามเสฏโฐจะกินนุ ขันธุนิขันธุจะปะนา โทโอปะ มัญจะเทวะสูโตจะมา ตาลิ จะมาตลิ จิตตเสโนจะคันทัพโพนะ นะโลราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพลูสุริยวัจฉสา เอเตจันเยจะราชาโนคันทัพพาสหราชุภิ โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวานัง อะทะคูนาภสานาคาเวสาลาสหสหตัจฉกา กัมพลัสสะ กัมพลัสสตลาอาคูปายาคาสหยาติภิ ยามุนาทตรัฏฐาจะอาคูนาคายัสยสัสสิโนเอราวันโน มหานาโคโสปาคะสมีติง ปะ โสปาคะสมิติงวะนัง เย เย เยนะคะราเชสหสาหรันติทิพพาทิชาปักขิวิสุทธ จักขู เวหายสาเตวนะมัชฌปัตตาจิตตลาสุ ปันนา อิติเตสะนามังอภยันทตานาคราชานมาสิสุปันนโตเขมะ เขมมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปะ วะหะยันตานาคาสุปันนาสรนัง สรณมะกังสุพุทธัง ชิตะมชิระหัตเถนะ สมุทธังอสุสาสิตา ภาตโลวาสะ วัดเสเตอิทธิมันโต ยะสัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมะ อสุราธานะ เวคสา เวปะเวปะจิตติสุจิตติจะปะหาลาโทนมุจิสหะ สตัญจะผลิปุตตานังสัพเพเวโลจะนามกา สันในหิตวาภลิงเสนังลาหุพัทธมุปาคมุง สมะโยธานิ ภัททันเต ภิกขูนัง สมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวี เตโชวาโย ตถาคมุง วรุณาวะวารุณาเทวา โสโมจะยะสสาสหเมตตากรุณากายิกา เอคูเทวายสัสสิโน ทะเสเตทะสะทะสทากายา สัพเพนานาต วันนิโย อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เวทูจะเทวาสหลีจะ อส มาจะทุเวยมาจันทัสสูปนิสาเทวา จันทมาคูปุลักขิตา สุริยัสสูปนิสาเทวา สุริมาคูป ปุลักขิตา นักขัตตานีปุลักขิตวาอาคูมันทะพะลาหกา วสูนังวาสวาสโวเสโตสัก สักโกปาคะปุรินทโท ทะเสเตทะสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อะถาอะถาคูสหภูเทวาชละมัคคิสิ ขาลิวะ อลิ อลิทกาจะโลชาจะอุมมาปุพพนิพาสิโน วรุณาสหธัมมาจะอัจจุตตาจะเอเนชกา สุเลยะลุจิลาอาคูอาคูวา อาคูวาสวเนนิ อาคูวาสวเนสิโน ทะเสเตทัสตากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สมานะมหาสมานา มานุสามานุสุตตมาคิทธา คิทธาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกา อัฏฐาคูหะละโยเทวา เยจะ โลหิตวาสิโน ปาละคามหาปาละคา อาคูเทวายสัสสิโน เทเสทะเสเตทะสทากายา สัพเพมานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิ ติงวนัง สุกากลุมหาอรุณา อาคูเวคะนะสาสหะ โอทะตะไคหาปาโมกขา อาคูเทวาวิจักขณา สทามัตตาหาละคชามิส มิสกาจะยะสัสสิโน ธนะยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติ ทะเสเตทะสาตา ทะสตา ทะสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวานัง เขมิยาตุสิตายามากัทธลกาจะยสัสสิโน ลัมพิตกาลามัสเสฏฐาโชนิมานาจะอาสวา นิมมานลติโนอาคูอัฏฐา ปลานิมมิตา ทะเสเตทะสาตากายาสัพเพ นานัต ตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุง ภิกขูนังสมิติงวะนังสัตเถเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโน นาวะ นามันวะเยนะอาคันจุงเยกันเจสทิสาสหปวุฒชาติมัคขีลัง โอคะตินนะมะนาสะวัง ทักเขโมมะคะตะลังนาคังจันทังวังอสิสาตาอสิตาติตัง สุระ สุระ สุภรัตหามาปะละมัตโตจะปุตตาอิทธิมโตสหสานังกุมโลติโสจะโสปาคะสมิติง โสปาคะสมิติงวนังสหัสสะพรัม หมะโลกานังมหา พัมมา พิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากโย ยสัสสิโส ทะเสทะอิสลา อาคูปัญเจกะวะสวัตติโนเตสัญจะมัชฌโตอาคาหาลิโต ปะลิวาลิโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเท เทเวสพัมมะเกมาละเสนาอภิกามิปัสสะ กัณหัสสะ มันทิยัง เอถะ คัณหะถะ ภันทะถะ ราเคนะ พันธะมัตถุ โว สะมันตา ปะริวาเรถะ มาโว มุญจิตตะ โกจินัง อิติตัตถะ มหาเสโน กัณหะเสนัง อาเปสยิ ปาณินาตะละมาหัจจะละลังกัตตวาเพละวัง ยะถาปาวุสสะโกเมโข ธะนะยันโต สวิชชุโต ตะทาโสปัจจุตาทาวติ สังกุตโต อะสะยะอะสะยังวะเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะ วะวักขิตวานะจักขุมา ตะโตอามันตายิ ตะโต อามันตยิ สัตถา สาวเก สาสเนระเต มาระเสนา อภิกันตาเตวิชานาถะภิกขโว เตจะอาตัปปะ มะกะลุง สุตวาพุทธัสสะสาสนัง วีตะ ราเคหิ ปะกามุง เนสังโลมัมปิ อินชคุง สัพเพวิชิตวา สัพเพวิชิตะสังฆามา ภยาตีตายสัสสิโน โมทันติสหปูเทหิ สาวกาเตชะเนสุตาติ